NeneNonny Funny
เพื่อนๆที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดติดตามน้องเนเน่และน้องนนนี่ได้ที่ปุ่มนี้ และรับชมคลิปใหม่ๆ รับการแจ้งเตือนได้ที่ปุ่มกระดิ่งนี้เลยนะคะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับ
เฮ้ยมันฉีดอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ เล่นน้ำกันสนุกแบบโอ้ยโดนกระโปรงอยากให้โดนกระโปรงอยากให้โดนกระโปรงอยากให้โดนกางเกงเข้าใจไหม
เล่นน้ำไปเลย จะฉีดอ้วน
ตรงกับครูด้วย ใกล้ที่สุดสมมติอยู่ในสระเนี่ยสี่เหลี่ยมหรือว่าอยู่ในบึงสี่เหลี่ยม เราก็ดูเลยว่าอ๋อเขาตกใกล้ตรงนู้นเราก็วิ่งอ้อมปึ๊บเลยไม้เอ่ยเถาวัลย์เอ่ยอะไรก็ได้ที่ลอยน้ำโยนให้เขาได้ถ้าอยู่ไกลต้องโยนนะครับ ไม่ใช่โยนทีเดียวต้องโยนเยอะๆโยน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 ครับเราเข้าไปปุ๊บมีหน้าที่ยืนแถวเกาะไว้เกาะไว้เตะขาไว้ตามมาห้ามให้เขาแบบนี้ค่ะถ้าเกิดเขามีสติ กลัวตายเขาจะไต่มาทันทีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะมาล็อกเราทันทีถีบออกไปเลย เห็นไหมผลักเขาออกไปเขามีสติแล้วกอดไว้กอดไว้อย่าให้จมเตะขาไว้ ยื่นมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปเองเราลากเข้าไปอย่างเดียวนี่คือปลอดภัยที่สุดเขาเข้ามาอีกตะเกียกตะกายมาเกาะเราอีกถีบกระเด็นไปเลย นะครับ นั่งลงครับ นะครับจำไว้จำไว้อย่างแรกคือ ดังๆให้เพื่อนได้ยินด้วย ทั้งหมดจัดแถว
ทั้งหมดจัดแถว
จัดแถวไงหน้ากระดานตรงกันยัง มือยังยุกยิกอยู่เปล่าเอาของทุกอย่างออกจากมือเดี๋ยวเราใช้มือจดหลังไปนะครับ บอกทั้งหมดแถวตรง
ทั้งหมดแถวตรง
โอ้ยช้าไปแถวตรงปึ๊บพร้อมกันเลยเอาไหม
ทั้งหมดแถวตรง
บอกครับ ทั้งหมดเตรียมตัวทำความ
ทั้งหมดเตรียมตัวทำความ
ไม่ได้บอกครูบอกเพื่อนๆ
ทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ
ขอบคุณครับไปแยกย้ายสงกรานต์ปลอดภัยทุกคน
เออ เย
อ้าวปืน้ลืมปืนไทย เอา นึกว่าลืมไปครับ มาแลกกันเหรอ โอ๊ย ห้ามยิงหน้ารู้เปล่าต้องยิงตัว
อืม อย่ายิงหน้าหรอก